เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งกับเกม Dragon Ball Z Dokkanbattle นะครับช่วงนี้ก็มาทำคลิปตัวละครข้างตู้กันดีกว่า เดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวทำฟรีเซอร์ต่อด้วย ก่อนพรุ่งนี้จะเข้าพรุ่งนี้วันที่ 8 นะครับ เดี๋ยวทุกคนรอเตรียมตัวได้เลยว่าวันที่ 8 เข้ามาเนี่ยมีอะไรให้ทำเยอะอยู่เหมือนกัน นั่นก็คือคุณได้เพชรแน่ๆแล้ว 100 เพชรบวกแน่นอน จากการมาของ 3 ตัวละคร EZA วันที่ 8 นี้ แล้วก็มีแจกพงแจกเพชรอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวรอทำคลิปพวก LR จิเลน EZA 17 ม่วง EZA กันได้ แต่วันนี้มาดูข้างตู้ของตู้ใหม่กันดีกว่า กับตู้ของโกคู UI เขียวนะครับ ซึ่งข้างตู้ของโกคู UI เขียวก็คือเขานี่เองนะครับ เป็นตัวของ Dyspo ตัวนี้ ที่ คิดว่าความสามารถมันเองเนี่ยเก่งมากๆอยู่แล้ว แต่ตอนเนี้ยผมกำลังคิดว่ามันเองอาจจะไม่ได้เอามาใช้งานได้ในตอนนี้เท่าไหร่นะ ในปัจจุบันตอนนี้ในเซิร์ฟเวอร์เรานะครับ อย่างในเซิร์ฟเวอร์ Japan เนี่ย มันมีพวกแบบท็อปโปสีเหลืองโดคังเฟส มีจิเลนเขียว EZA มีจิเลนฟ้าตัวใหม่เนี่ย คือลูกทีมหรือว่าทีมของมันอ่ะของไอตัว Dyspo เนี่ยมันครบแล้วในเซิร์ฟเวอร์ Japan ผมเลยคิดว่าเซิร์ฟเวอร์เราอ่ะต้องรอพวกจิเลนเข้ามาก่อน เพราะตอนเนี้ยตัวมันเก่งก็จริงนะครับ แต่ตัวละครแนวอย่างพวก Dyspo ตัวละครจากจักรวาล 11 เนี่ยจำเป็นจริงๆต้องมีคู่ลิงก์กับมี support ไม่งั้นคือดึงศักยภาพไม่ได้นะครับ เล่นในทีมจักรวาลแบบเฉยๆอย่างเงี้ยก็จะดูแบบ ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมาลองดูว่าความสามารถของมันในตอนเนี้ยมันทำอะไรได้บ้างเล่นจริงเป็นยังไง ก็เดี๋ยวมาเริ่มดูกันเลยสำหรับเจ้า Dyspo ข้างตู้โกคู UI เขียวนะ อย่างแรกก็คือผู้นำนะครับ มานำให้กับแคทของ Accelerated Battle นะคีบวก 3 ทุกอย่างบวก 130% เป็นตัวข้างตู้นำได้แค่นี้แหละ ไม่ได้นำเยอะอะไร แล้วก็ถ้าไม่ตายนะครับ จะเป็นการเพิ่ม Defense ตัวเองเนี่ย 30% 1 turn แล้วก็เพิ่ม ATK ตัวเองนะครับ 50% 11 turn เป็นเอฟเฟกที่ว่าอยู่ยาวมากๆ คิดซะว่ามันคือการ stack ไปเลยก็ได้นะ เพราะเดี๋ยวนี้ด่านใหม่ๆอ่ะ ด่านใหม่ๆ ทีมใหม่ๆอ่ะ มันคงเล่นไม่ยื้อถึง 11 turn หรอก นอกจากไปเจอด่านเฉพาะ เช่นพวกด่านบอสรัด red zone อะไรอย่างเงี้ยที่มันอัปเดตมาใหม่ใช่ไหมอันนั้นยาวจริง ดังนั้นเนี่ย ถ้าไม่ตายของ Dyspo นะครับ มันเป็นการแบบ stack เลยก็พูดได้ และที่มันเพิ่ม ATK 50%เนี่ย มันเพิ่ม 50 จริงๆนะ ที่มันเขียนในข้อมูลวิกินะครับ ตอนแรกเนี่ยผมนึกว่ามันเพิ่มแค่ 30% เพราะมันเขียนแค่ less ATK เฉยๆ แต่ว่าไปดูข้อมูลจากหลายๆเว็บมาเนี่ย มันเขียนว่าบวก ATK 50% นะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าอันไหนของจริง อันไหนของเก๊กันแน่ แต่คิดว่าน่าจะ 50% นั่นแหละ ขนาดตัวเก่าไอตัวสีฟ้าเนี่ย ไอร่าง super speed ของมันน่ะ ยังบวก ATK 50 เลย ก็เลยคิดว่าน่าจะ 50% แหละครับตรงนี้ ถ้าเป็น 50% จริงๆ ก็คือมันจะดีมากนะ เป็นตัวละครที่ว่าต้องเน้นตีไม้ตายให้บ่อยจริงๆ ตีบ่อยๆเพื่อ damage แรงขึ้นนะครับ เพราะว่าเอฟเฟกต์มันอยู่ตั้ง 11 turn 11 turn นี่คือเยอะมากจริงนะครับ ทีนี้ต่อมาเนี่ย ความสามารถ passive ของเจ้ากระต่ายของเรานะครับ อย่างแรกจะมีการตั้งต้นมาให้เลยนะ ATK Defense บวก 150% ตั้งต้น แล้วก็มีการบวก ATK Defense หลังโจมตีท่าไม้ตายไปอีก 150% อันนี้ก็คือพลังบวกหลังยิงนะครับ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ดีมากๆแล้ว ยิ่ง ATK ตั้งต้นเยอะเท่าไหร่ ไอการที่ว่าบวกพลังหลังยิงเยอะขึ้นเนี่ยก็จะยิ่งทำให้ตัวละครมันเองอะ damage ก้าวกระโดดไปอีก ซึ่งตัวละครตัวเนี้ยมันมีการตั้งต้น ATK ที่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ จากการโจมตีท่าไม้ตายเนาะ มันคือการ stack นะครับ ยิ่ง stack เรื่อยๆ ยิ่ง ATK ตั้งต้นเยอะ แล้วเวลายิ่งมี support ใน turn เนี่ย ไอการบวกหลังยิงตรงเนี้ยครับ บวกหลังยิง ATK Defense 150%เนี่ย จะส่งผลสำคัญเยอะมากๆเลย ก็บอกให้เข้าใจไว้นะครับว่าการบวกหลังยิงนี่มันเป็นอะไรที่ดีจริงๆ และตัวนี้มันให้ตั้ง 150%มันเยอะมาก แต่ว่าพอเข้าใจได้แหละ มันบวกเยอะอยู่แล้วเพราะว่าเรื่องของ stat เนี่ยมันน้อยนะครับ เป็นตัวละครข้างตู้ ATK แค่10,000เดียวเอง11,000น้อยมาก ความสามารถต่อมานะ หลังจากที่เจ้าตัว Dyspo มันโจมตีท่าไม้ตายไปแล้วนะครับ มันจะได้ defense บวกเพิ่มอีก 150% ไปอีก ภายใน turn ก่อนที่ว่าตัวมันเองจะถูกโจมตีนะ อันเนี้ยมันเป็นก้อน defense ที่เพิ่มขึ้นมาแบบบวกทับอีกก้อนหนึ่งเพื่อกันการที่ว่าตัวเนี้ยจะถูกโจมตี เพราะไอ้ Dyspo เนี่ยมันมีความสามารถเกี่ยวข้องกับการหลบอยู่แต่ว่ามันอยู่ช่วงท้าย ดังนั้นเนี่ยไอการบวก defense ตรงนี้มาให้เนี่ยมันบวกเอาไว้เผื่อว่ามันไม่ติดหลบไงโดนเตะดอกแรกเนี่ยจะโดนแบบโดนเบากว่าเดิมหน่อย แต่หลังจากที่ว่าโดนเตะไปแล้วหลังโจมตีไม้ตายนะครับ หลังโจมตีไม้ตายเนี่ยแล้วโดนเตะไปหนึ่งครั้งเนี่ยโดนเตะครั้งที่2เนี่ยจะโดนเจ็บกว่าเดิมมาก เพราะว่าก้อน defense ตรงเนี้ยที่มันบวก 150%แถมมาให้อะมันจะหายไปเลยนะครับดังนั้นก็ต้อง ภาวนาสวดมนต์ให้มันหลบแล้วกันไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวละครที่ว่าต้องเก่งหลังยิงจริง ๆ ถ้าแบบเอาไปเล่นดักหน้านะ defense หลักหมื่นนะครับตายบอกเลยว่าโดนดักหน้าไม่ได้เลยตัวนี้ นะฮะแล้วก็ความสามารถต่อมานะครับ จะเกี่ยวข้องกับเรื่องการตีเบิ้ลแล้ว ตัวนี้สามารถตีเบิ้ลธรรมดา ซึ่งลุ้นโอกาสที่ Great Chance ก็คือ 70%เนี่ยในการติดเป็นท่าไม้ตายได้ อันนี้คือความสามารถติดตัวเลยลุ้นเบิ้ล 70%ได้ แล้วก็ต่อมาเนี่ยก็ยังคงเบิ้ลอีกหนึ่งครั้ง ซึ่งลุ้น 70%เหมือนเดิมนะครับ หากว่ามีตัวละครตัวอื่นที่อยู่ใน cat ของจักรวาล 11 เนี่ยโจมตีใน turn เดียวกันกับตัวนี้ ถ้ามีตัวอื่นที่เป็นเพื่อนเขาท็อปโปจีเลนอะไรอย่างเงี้ยที่มันกำลังจะเข้ามาเนาะที่มันจะได้ EZA ไปเนี่ย ขอแค่อยู่ใน turn สักคนหนึ่งก็จะสามารถทำให้ Dyspo เนี่ยลุ้นตีเบิ้ลได้อีกรอบหนึ่ง แต่ถ้าหากว่าไม่ได้มีตัวละครจากจักรวาล 11 ใน turn เลยนะครับ สามารถเปลี่ยนเงื่อนไขเนี่ยเป็นเงื่อนไขในการแบบขอแค่มีตัวละครทั้งหมดใน turn เนี่ยอยู่ใน cat ของ Tournament Participant ก็ได้ ก็สามารถ run เงื่อนไขนี้ได้เช่นกัน เอาง่ายๆคือเงื่อนไขในการตีเบิ้ลครั้งที่ 2 ของไอตัว Dyspo เนี่ย ต้องมีจักรวาล 11 ใน turn 1ตัว หรือว่าถ้าไม่มีจักรวาล 11 มีตัวละครใน cat Tournament Participant ก็ได้ ซึ่งไอ้ cat เนี่ยครับมันก็คือ cat ของ Android 17 18 สีม่วงตรงนี้ไอ้ cat นี้มันเป็น cat ที่แบบเกี่ยวข้องกับภาคจักรวาลอยู่แล้วดังนั้นเนี่ย Dyspo เองมันเป็นตัวละครที่เน้นเล่นกับทีมจักรวาล 11 ทีมจักรวาลเงื่อนไขตรงเนี้ยไม่น่าจะยากอะไรเท่าไหร่นะครับในการที่มันได้แบบให้มันได้ตีเบิ้ล2รอบตรงนี้นะครับแต่เป็นการตีเบิ้ลที่ว่าต้องลุ้นโอกาส 70% อยู่ดีนะใช่ว่าจะติดตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับใช้ดวงด้วย แล้วก็ความสามารถต่อมาเนี่ยจะเป็นเรื่องของการหลบแล้วตัวนี้น่าจะมีโอกาสในการหลบติดตัวที่ High Chance มาให้โอกาสหลบ 50% ไม่ได้มากไม่ได้น้อยครึ่งครึ่งกลางๆหยินหยางอันตรายมากไอ้ความว่าครึ่งครึ่งกลางๆเนี่ยบอกเลยว่าอย่าไปฝากความหวังอะไรกับมันนะโอกาส 50% ซึ่งความสามารถต่อมาเนี่ย เจ้า Dyspo นะมันจะมีโอกาสในการหลบบวกเพิ่มไปอีก 11% ภายใน turn เดียวกันที่ตัวละครตัวนี้เนี่ยโจมตีท่าไม้ตาย นะครับยิ่งมันโจมตีไม้ตายโอกาสหลบมันยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆทีละ 11% ก็จะซ้อนทับกับโอกาส High Chance ไปอีกตีไม้ตาย2รอบโอกาสหลบก็ประมาณ 72% ตีไม้ตาย3รอบเป็น 83% ตีไม้ตาย4รอบโอกาสหลบเป็น 94% ก็จะเยอะมากๆแต่ว่าต้องใช้เรื่องของโอกาสในการตีเบิ้ลไม้ตายให้ได้ที่แน่ๆเนี่ยต่อ turn เนี่ยมันตีไม่ตายแล้วแหละ1ครั้งแน่ๆหลังยิงก็คือโอกาสหลบมันก็คงประมาณแบบ61% ขั้นต่ำแน่นอนนะครับแต่ถ้าเราโชคดีติดเบิ้ลตามมา2ครั้งเนี่ยโอ้สบายเลยครับจะได้โอกาสในการหลบที่ค่อนข้างจะสูงเลยแต่ต้องบอกว่ามันเก่งหลังยิงจริงๆเก่งหลังยิงนี่คือเก่งทั้งเรื่องของการหลบแล้วก็การทำ damage เลย defense ก็ด้วยโดนดักหน้าไม่ได้เด็ดขาดตัวนี้นะครับและสุดท้ายเนี่ยความสามารถต่อมาเป็นอะไรที่ผมคิดว่าโกงมากเพราะว่ามันจะมีการบวก ATK นะครับแล้วก็โอกาสในการ critical นะบวก 11% ต่อการโจมตีท่าไม้ตายที่ทำได้ ไออย่างโอกาสในการหลบเนี่ยมันบวกแค่ภายใน turn แต่ว่าอันเนี้ยโอกาสคิและ ATK เนี่ยมันบวกขึ้นเรื่อยๆถาวรตลอดการโจมตีไม้ตายนะครับหมายความว่ายิ่งคุณตีไม้ตายเยอะมันก็ยิ่งแรงขึ้นยิ่งคิง่ายขึ้นไปอีกซึ่งตรงเนี้ยมันติดถาวรไง โอกาสในการหลบเนี่ยมันนับแค่ turn ต่อ turn แต่ว่าอันนี้นะครับยิ่งตีเยอะเท่าไหร่ยิ่งเบิ้ลเยอะเท่าไหร่กลับมาครั้งใหม่ก็จะยิ่งแรงขึ้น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 ไปเรื่อยๆนะดันเพดาน damage ไปเรื่อยๆตรงนี้นับว่าเป็นอะไรที่โกง มันจะโกงมากก็ต่อเมื่อคุณเล่นมันขึ้นน่ะติดเบิ้ลไม้ตายบ่อยๆยิ่งเปิดมา turn แรกแล้วเบิ้ลรัวๆอย่างเงี้ยโอ้โหกลับมาครั้งใหม่ก็จะ damage รุนแรงเลยนะครับยิ่งเบิ้ลเยอะต่อ turn เท่าไหร่ยิ่งดีเลยตัวนี้ดังนั้นเนี่ยเป็นตัวละครข้างตู้ที่ อาจจะไม่ใช่ตัวละครสาย support แต่ก็เป็นตัวละครแนวทำ damage แนวหลบอะไรที่ดีเลย นะครับเพียงแค่ว่าทีมมันเองยังไม่พร้อมเฉยๆนะพวก ลูกพี่มันอะจักรวาล11พี่โล้นจิเลนอะไรเงี้ยยังไม่ได้มายังไม่ได้พร้อมถ้าพร้อมเมื่อไหร่ผมว่า Dyspo เนี่ยเป็นตัวหลักของทีมจักรวาล11ของจิเลนได้เลยนะครับสามารถเล่นได้แต่ข้อเสียผมคิดว่านะ ต่อให้มันบวกเปอร์เซ็นต์เยอะก็ตามแต่ว่าอย่างที่ว่ากันเนี่ยเรื่องของ stat ผมเองได้มันแค่ตัวเดียวเนี่ยมันมีน้อยไงมี ATK แค่10,000เดียว defense แม่งแค่ 6,000 น่ะตัวฟรีอ่ะคือมันน้อยมากดังนั้นเนี่ยจะมา อะไรกับมันในด้านอ่านความสามารถอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องมาลองเล่นจริงดูนะครับเห็นตัวเลขบวกเยอะก็จริงแต่ว่าอย่าลืมว่าเล่นจริงเนี่ยมันรวมเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ด้วยไงมันน้อยนะครับต้องมาลองดูว่ามัน damage เปิดมาเท่าไหร่จุด peak มันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูสุดท้ายนี้ก็คือเรื่องของการอัพเส้นทางเนาะ เจ้า Dyspo เนี่ยผมคงคิดว่าอัพเบิ้ลนำนะครับเบิ้ลนำแล้วก็คีตามหรือเบิ้ลนำหลบตามก็ได้เพราะว่าโอกาสในการคีเนี่ยถ้ามันโจมตีไปแล้วประมาณอย่างน้อยตีไปแล้วแบบ9รอบอะมันตีคีแทบจะ 100% อยู่แล้วไงโอกาสคีมัน stack เรื่อยๆตลอดเกม ถ้ามันตีไม่ตายบ่อยนะครับแต่ถ้าใครไม่อยากลุ้นเบิ้ลไม้ตายอะไรเยอะแยะมากคุณก็ไปอัพเบิ้ลก็ได้จะได้แบบลุ้นตีเบิ้ลเพิ่มได้อีกยิ่งมันตีเบิ้ลมันก็ยิ่งได้เก็บ passive เพิ่มไงอะไรประมาณนั้นน่ะสุดท้ายก็คือผมแนะนำว่าอัพชูโรงเบิ้ลดีกว่าให้ชูโรงอัพเบิ้ลนำแล้วคุณจะไปอัพอะไรตามก็แล้วแต่ใจคุณเลยจะหลบก็ได้จะคีก็ได้เพราะว่าโอกาสในการหลบก็คือโอกาสอยู่ดีนะไปใส่หลบเพิ่มเติมจากกระดานก็เผื่อแบบมันติดขึ้นมาบ้างก็โอเคแหละเอาไว้ช่วยในสถานการณ์ที่แบบเกือบตายอะไรอย่างนี้ได้นะครับบางจังหวะเนาะ ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาลองดูว่าเจ้ากระต่ายความเร็วสุดเทพแห่งจักรวาลเนี่ยลิงก์ช่วงกลางๆเนาะเวล6เวล4เวล7อะไรก็ว่าไปมันจะแข็งแกร่งแค่ไหนนะครับทีมค่อนข้างจะน้อยเลยอย่างที่บอกไปอ่ะมันติดแค่แบบหลักๆคือทีมจักรวาลนั่นแหละเอาอะไรมากเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับไปฮะ let's go มาครับพี่เทพกระต่ายเปิดมา turn แรกเลยถือว่าดีแล้วจะได้เริ่มแบบ เริ่มทำความเร็วแบบต่อเนื่องนะ ความเร็วระดับจักรวาลมาลองดูกันนะฮะ เขาก็คือบุคคลที่เร็วที่สุดอันดับต้นๆของเรื่อง แล้วก็ก่อนจะเล่นนะเผื่อใครไม่รู้นะครับไอตัว Dyspo ตัวเนี้ยมันเป็นตัวร่างธรรมดานะมันจะเป็นคนละเวอร์ชันกับร่าง super speed ดังนั้นก็คือถ้าเกิดว่าในอนาคตนะครับ <laughs> มันมี Dyspo ร่าง super speed เข้ามาเนี่ยก็เอามาลิงก์กับตรงนี้ได้สบายๆเลย แต่ได้มากที่ว่าไอตัวร่าง super speed ในเกมตอนนี้แม่งมีแค่ตัวเดียวคือตัวสีฟ้า EZA ซึ่งแม่งอย่างเก่าแล้วแม่งเล่นไม่ได้แล้วนะครับดังนั้นก็ทำใจไป ถ้ามันมีตัวละคร Dyspo ร่าง super speed เก่งๆเข้ามาใหม่อ่ะมันจะได้ลิงก์ด้วยกันแบบ full link แน่นอนแล้วแม่งเก่งแน่ๆ นะครับอ่ะตอนนี้นะฮะมาลองดูสภาพดีกว่า เปิดมา turn แรกลิงก์มีแค่นี้ ถ้าเป็นลิงก์กับพวกตัวละครจากภาคพวกโกคูด้วยกันเองอ่ะพวกจักรวาล7เนี่ย มันก็ใช่ว่าจะลิงก์น่าเกลียดขนาดนั้นนะก็ยังมีลิงก์ด้วยกันอยู่3ลิงก์มันก็พอได้อยู่อย่างน้อยก็มี Face Battle เนาะลิงก์พื้นฐานลิงก์ Shocking Speed Tournament of Power มันก็ถือว่าใช้ได้นะครับ defense ตั้งต้นเนี่ยอยู่แค่หลัก 78,000 เองแต่นั่นแหละอย่างที่บอกไปว่า มันเก่งหลังยิง เก่งหลังยิงนี่คือเก่งหลังยิงแบบจ๋าๆเลยอะ เป็นตัวละครที่ว่าเก่งหลังยิงแบบเก่งหลังยิงจริงๆย้ำอีกครั้งเลย มันจะบวก defense หลังยิงไปหลัก 300,000 400,000 ได้เลยมั้ง ก่อนที่ว่ามันจะถูกโจมตีครั้งแรกนะครับเพราะว่า defense มันบวกหลังยิงเยอะมากตัวนี้ แล้วก็ ในด้าน damage เนี่ย ผมว่าในด้าน damage ของมันเองเปิดมา turn แรกเนี่ยอาจยังไม่ได้ดูรุนแรงเท่าไหร่นะ ผมไปเคยเล่นอยู่แหละมันก็ยิงประมาณแค่หลัก2ล้านต้นๆน่ะ แต่อย่างเข้าใจกันนะเนาะตัวนี้มันไม่ใช่ว่าจะเปิดมาแล้วมันแรงเลย มันคือตัวละคร late game อย่างแท้จริงนะตัวละครเล่นช่วงเกมยาวๆนะครับ แต่ว่าด่านนี้ก็ไม่ใช่ด่านเกมยาวเท่าไหร่เนาะแต่ก็ คงมีโอกาสให้มันได้โจมตีไม่ตายบ่อยอยู่แหละมาลองดูว่าจะติดเบิ้ลหรือเปล่า อันนี้เราสามารถลุ้นเบิ้ล 70% ได้2รอบเลยนะครับ damage เปิดมา3ล้าน จะได้ลุ้นเบิ้ล 70% จากตัวมันเองติดตัวแล้วก็จากที่มี cat ของ World Tournament เอ้ย Tournament Participant ด้วยใน turn นี้ทั้งหมด ติดเบิ้ลแล้วรอบหนึ่ง อันนี้เบิ้ลติดตัวคิอีกรอบหนึ่งโอ้โหสวยอันนี้เปิดมาดีแล้ว นะครับจาก3ล้านก็ดีดไปเรื่อยๆเป็น3ล้าน9สังเกตว่า damage ไม่ได้รุนแรงอะไรเท่าไหร่เห็นป่ะแต่ว่าเนี่ยอย่างน้อยหลังมันโจมตีไม่ตายไปแล้ว3รอบเนี่ยโอกาสหลบมันประมาณเยอะมากเลยอ่ะมันแบบ 80% ป่ะเยอะอยู่นะครับ 83% คือมันเยอะมาก มันหลบเก่งกว่า UI 6 ปีด้วยซ้ำนะ ยกเว้น turn แรกของ6ปี6ปี turn แรกหลบ 100% ไอ้6ปีนี่คือหลบ 77% นะแต่ว่าหลังจาก Dyspo ตีไม่ตายไป3รอบเนี่ยโอกาสหลบมัน81เอ้ย 83% นะครับเยอะมาก นั่นแหละ เห็นไหมว่ามันเก่งหลังจริงๆครับมันจะแพ้ทางด่านตีกรุ๊ปแน่ๆผมบอกเลย เจอด่านตีกรุ๊ปเมื่อไหร่นะเห็นเมื่อกี้ defense เวลาตั้งต้นหลัก 70,000 แล้วไอ้ตัวมันเองอ่ะมันไม่ได้มีความในการแบบเพิ่ม defense stack เหมือน ATK ไง ตัวมันเองมันเพิ่ม ATK stack มัน stack ATK ใน passive แต่ defense เนี่ยแม่งมีแค่การบวกหลังยิง pure ๆเลยเท่ากับว่า ต่อให้เล่นยังไงก็แล้วแต่เล่นมานานไม่นานแค่ไหนก็แล้วแต่นะครับ defense ของมันน่ะ ก็จะยังคงตั้งต้นหลัก 70,000 ตลอดไปเลย อันนี้คือพูดในฐานะตัวละคร 55% น่ะ มันจะตั้งต้น 70,000 ตลอดไปตลอดกาล ดังนั้นนะครับไปเล่นด่าน Blue Zone โกจิต้าบูโดนตีกรุ๊ปเข้ามาโดนบูลลี่ตีกรุ๊ปเข้ามาเนี่ยถ้า Dyspo ไม่หลบนะครับก็เตรียมตัวเป็นกระต่ายย่างได้เลยนะครับ เตรียมตัวทำเนื้อกระต่ายแดกได้เลยครับผมมันตายแน่นอน defense มันระดับตัวฟรีอ่ะตัวฟรียังถึกกว่าในด้านการตั้งต้นมันนะ ไม่หลบทีคือกลับบ้านเก่านะครับบอกเลย เอาล่ะ แหม่ไม่รู้ว่าไอตัวละครจักรวาล11ที่ผมหยิบมาไอตัวพายทูเปอร์ตัวฟรีเนี่ยมันจะไหวป่าวะไม่ได้ stack อะไรเลยเนี่ย เห็นไหมอันนี้คือข้อลำบากของมันที่แบบถ้าไปเล่นกับพวกทีมจักรวาล7เนี่ยเผลอๆมันทำเป็นภาระทีมได้นะพูดถึงแล้วอะ จักรวาล7คือมันเก่งอยู่แล้วไงเล่นกับพวกตัวละครด้วยกันเองมันเก่งอยู่แล้วใส่พวกโกคู UI อะไรมามันเวอร์อยู่แล้วครับแต่พอเราผสมกับพวก Dyspo อะไรเข้ามาเนี่ย อาจจะทำจังหวะพลาดได้ แต่อันนี้คือคลิป showcase เนาะผมก็เลยแบบต้องเน้นโชว์มันก่อน รอบนี้ก็มาลุ้นกันเหมือนเดิมนะครับว่ามันจะติดเบิ้ล2รอบเหมือนครั้งก่อนหรือเปล่า ต้องบอกเลยว่าอันตรายมากนะแบบนี้ คือที่เห็นมันหลบเก่งมันตีเบิ้ลเก่งก็จริงครับอันนั้นคือในจังหวะที่มันได้ทำประโยชน์ดีๆให้กับเรา คือบางจังหวะไอตัว Dyspo เองอ่ะมันก็มีบางทีที่มันจะไม่ตีเบิ้ลนะครับเพราะว่ามันเป็นโอกาสในการเบิ้ล 70% ใครเล่นโกฮังบีสปอมมาก็คงรู้ดีว่ามันก็มาอาจจะแบบ มันไม่ได้อะไรขนาดนั้นอ่ะ อาจจะมีบางจังหวะที่มันพลาดได้เหมือนกันดังนั้นก็ต้องระวังดีๆเลยระวังแบบระวังจริงๆนะครับผมใช้ item ก่อน ไม่อยากเสี่ยงโอเคครับไป คือถ้าใครเล่นไม่ขึ้นเนี่ยมันจะน่าเป็นห่วงคิดดูนะ Dyspo ตีไม่ตาย1ครั้งแล้วเบิ้ล 70% ไม่ติดเลยเบิ้ลธรรมดา2รอบอย่างเงี้ยเท่ากับว่าแม่งได้แค่แบบ โอกาสหลบแม่งได้แค่ 60% อ่ะมันน้อยมากนะครับ 61% ก็ต้องระวังดีๆแหละ นะอ่ะอันนี้ UI ตีไปก่อน จริงๆที่เห็นเมื่อกี้มันเปิดมายิง3ล้านก็คือมีซับจากโกคู UI ด้วยนะซับจากท่าไม้ตาย UI เนาะมันซับ ADK ได้อยู่อันนี้ ทีนี้ก็คิดว่า damage คงเปิดมาอยู่ที่หลัก4ล้านแล้วครับ เมื่อกี้ก็เต็มที่ที่3.9 ล้านตี3รอบ damage อาจจะไม่ได้ถูกใจ วัยรุ่นเท่าไหร่นะมันไม่ได้เชิงตู้มเดียวอ่ะมันเน้นต่อไปเรื่อยๆไอ้ช่วงแรกไม่เท่าไหร่หรอกช่วงหลังจากนี้ที่มันตีไม่ตายบ่อยไปแล้วอ่ะแม่งเบิ้ลธรรมดาแล้วอีกรอบหนึ่ง เป็น4.7 ล้านนะครับเห็นไหมว่า damage จะขึ้นเรื่อยๆนะมันจะขึ้นไปเรื่อยๆเว้ยแล้วหลังๆอ่ะ มันจะคีง่ายมากด้วยอีกรอบหนึ่งโอเคเป็น5ล้านแล้วครับ เนี่ยแค่นี้นะแค่กลับมา turn ที่2ลิงไม่ดีอ่ะ ถ้าเราดูดีๆอ่ะเผินๆ damage เหมือนจะเบานะครับแต่นับ damage รวมอ่ะตัวมันเองคนเดียวก็ทำ damage ได้ประมาณหลัก10ล้าน up แล้ว แล้วหลังๆมันจะเวอร์กว่านี้ไง หลังๆมันจะเวอร์กว่านี้เพราะว่ามันจะ critical ง่ายขึ้นเรื่อยๆโอกาสคีมัน stack ไงเพิ่มเพียง 11% นะครับ แค่มันตีแบบประมาณ 7-8 ครั้งเนี่ยมันก็จะคีง่ายแล้ว อันนี้แล้วก็ damage จะแรงขึ้นและแรงขึ้นและแรงขึ้นไปเรื่อยๆ ผมว่าตอนเจอฮังบีสเนี่ยน่ามาดูว่ามันยิงเท่าไหร่ ต้องรอมี support กับพลายทูเปอร์ด้วยจะเจ๋งมากเลย นะแต่คงแบบอย่างที่เห็นอะไอพวกตัวละครจักรวาลมันก็ทำ damage อะไรดีกว่าอยู่แล้ว มันทีมันเองด้วยไง ต้องเข้าใจตัวพี่กระต่ายด้วยเลยนะครับว่าไอตัวกระต่ายเนี่ยมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้เก่งกับทีมนี้เท่าไหร่ ต้องรอจินเลนมาก่อนนะครับ แล้วก็เป็นตัวละครข้างตู้ด้วย จะไปหวังอะไรให้มันตีเท่าแบบพวกโกเวเหลืองหรือว่าพวกตัวละคร6ปีอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ไงเราอาจจะหวังผิดจุดไปหน่อยเพราะว่าแค่นี้ผมคิดว่าตัวมันเองก็เก่งมากแล้ว นะครับคิดว่าได้ปลดเส้นทางสักเพิ่มมาเป็น1ทาง2ทางอ่ะตัวมันจะเก่งมากๆเลยโอเคเดี๋ยวตรงนี้นะครับเราจะได้ support จากท่าไม้ตายของ 17-18 สีม่วงใน turn นี้ด้วย support ข้าม turn ได้ ทำให้เดี๋ยว turn หน้า Dyspo กลับมาก็จะแรงกว่าเดิมด้วย แล้ว turn หน้าเนี่ยน่าจะได้เห็น damage แบบก้าวกระโดดเลยครับ หลังจากที่ได้ stack ไปแล้ว2 turn เนาะ turn หน้ามี sup จากไอตัวนี้มี sup จากตัวฟรีพายทูเปอร์ 50% ด้วย แล้วพายทูเปอร์ตัวฟรี EZA เนี่ยเป็นคู่ลิงก์ที่ดีใช้ได้เลย อย่างน้อยมีลิงก์ Hero of Justice นะครับ ต้องบอกว่าทีมจักรวาล11 เนี่ยลิงก์ Hero of Justice แม่งมีเกือบทุกคน แล้วไอ้ลิงก์ Hero of Justice เนี่ยแม่งบวก ATK 25% อ่ะมันเยอะมากๆเลย แน่นอนว่าลิงก์นั้นเนี่ยส่งผลต่อ damage อย่างแน่นอนนะครับ ดังนั้นเดี๋ยว turn หน้าเรามานั่งดูกันว่า พี่กระต่ายสุดเทพของเราจะ damage ไปได้ไกลขนาดไหน โอเค UI ติดเบิ้ลไป เผาๆหน่อยนะไม่ต้องไปรีบอะไรมาก เหลือสัก3หลอดกำลังดีน่าจะพอปิดฉากได้บ้าง สวยครับ มา ทีเนี้ยไอตัว Dyspo จะได้ผล sup แบบจากทุกฝักทุกฝ่ายเลย ได้ผล sup จาก turn เมื่อกี้ได้ผล sup จากโกคู UI ยิงไม้ตายได้ผล sup จากพายทูเปอร์เรียกได้ว่าต่างคนต่าง sup ดูตอนนี้นะครับ defense ตั้งต้น120,000แล้วทำไมดูดีกว่าเดิม <laughs> จริงๆอยากเล่นอย่างนี้มากเลยแต่แบบแม่งดักหน้าดิ ถ้าแบบโดนเตะหนึ่งทีนี่ไปหวันเลยนะโอกาสหลบ high chance ครับใครจะไปเชื่อก็เชื่อเถอะนะผมบอกเลย high chance ฝากไข้ฝากผีไม่ได้ครับอย่าไปเชื่อครับผมอันตรายจริงๆคิดว่าให้ UI หลบก็น่าจะรอด เราลองเชื่อใจ UI สักรอบแล้วกันนะไปครับมาลองดูอะไรมาลองดู damage Dyspo เหรอมาลองดู UI หลบหรือเปล่าไม่หลบแล้วหนึ่งน่าเสียดายจริงๆ7ล้านอ่ะอย่างน้อยหลังยิง UI แทงโกฮังได้หรือว่ากูว่าไม่ตายหรอก จะได้เห็น damage Dyspo ก่อนด้วย ซึ่งผมคิดว่าหลังจากเนี้ย Dyspo จะตีคิได้แทบทุกดอกแล้วนะ เพราะว่ามันตีไม่ตายมาประมาณ6รอบแล้วป่าวะ ขั้นต่ำ6รอบแน่ๆโอกาสคีอย่างน้อยก็ 66% แล้วอะ ก็น่าจะตีคีได้ง่ายขึ้นแหละมาลองดูกันครับ damage รอบนี้น่าจะหนักหน่วงใช้ได้ เผลอๆนี่ตีทีเดียวอาจจะตายป่าวะ damage เท่าไหร่ Dyspo 9 ล้าน <laughs> เนี่ย ดูความก้าวกระโดดดิตอนแรกแม่งยังยิง5ล้านอยู่เลย แล้ว9ล้านคีแน่นอนครับทีนี้มันจะคีเริ่มคี 100% แล้วเป็น9ล้าน9แล้วเห็นปะ เพราะว่าเนี่ยแหละครับมันเพิ่มไป DK เรื่อยๆครับ ช่วงต้นเนี่ยอาจจะยิงแค่2ล้าน ช่วงหลังๆนี่มึงไม่ใช่แล้ว แล้วหลังๆเนี่ยต่อให้เป็นเบิ้ลธรรมดาเนี่ยเบิ้ลธรรมดามันก็แรงจากการที่ว่ามันได้ ATK เพิ่มขึ้นเรื่อยๆทั้งใน passive และจากการ stack ในท่าไม้ตายนะครับสังเกตนะเมื่อกี้เบิ้ลธรรมดาหลัก6ล้าน6แล้ว ถือว่าเป็นเบิ้ลธรรมดาที่ แรงใช้ได้นะครับอันนี้ ใช้ได้เลย item ก่อน <laughs> ล็อก UI ฟ้าอีก ไป แปลงร่างเปิดโดเมน ซับแม่งทุกคนน่ะซับโอกาสหลบ Dyspo ไปด้วยนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ Dyspo ก็หลบเก่งขึ้นนะเพราะว่า UI เขียวโอกาสหลบให้เพื่อน 10% ใช่ไหม แล้ว Dyspo แม่งก็แบบหลังยิงเยอะมันยิ่งหลบเก่งไงโอ้โหถ้า Dyspo มี UI เขียวซับโอกาสหลบ turn แรกอะแล้ว Dyspo ตีไม่ตาย4รอบอะ Dyspo หลบ 100% เลยนะ มันจะเวอร์มากนะครับ <laughs> มันจะแบบว่าบดึมบึมเฮ้ยมากเลยตีแค่3ครั้งก็หลบเกือบ 100% แล้ว Dyspo อ่ะจริงไม่ต้องอะไรเลย เอาละครับ ผมหวังว่า UI ฟ้าจะรอดนะฮะเนี่ย จริงๆเล่นอย่างเงี้ยเอาโชว์ได้ดีกว่านะ แต่เราอยากโชว์ Dyspo ดิ เราจะโชว์พิเทพนะเราจะทิ้ง UI เขียวช่องหลังไปเลยเป็นไงโคตรโหด UI เขียวช่อง3ไปเลยกูไม่แคร์อะไรอย่างงี้ <laughs> เผลอๆนี่ UI เขียวสะท้อนช่อง2อาจจะฆ่าโกฮังบีสตายหรือเปล่าทำเป็นเล่นเดอะอาจจะถึงก็ได้นะ ไม่ถึงก็แบบเกือบตายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอาละมาลองดูกัน เพราะว่ามันไม่ติดในแคทเลียมออฟก็อดก็จะไม่ได้อะไรเท่าไหร่เดี๋ยวนะไม่หลบเลยเหรอ6 ปีหลบหน่อยนะ โอ้โห ตกใจหมด โดนเตะ2ทีได้ยังไงดีนะโดนเตะไม่เข้าอ่ะ เอาละครับ แต่คิดว่าน่าจะ damage หายแล้วไอ้ turn เมื่อกี้ support มันเยอะไงมันมีจากการข้าม turn จากยิงไม้ตายใหญ่ UI เขียวจากไอ้พายทูเปอร์อีกทีเนี้ยพายทูเปอร์ไม่มีและลิงก์ก็หาย sup ก็หายผมคิดว่า damage turn นี้ของมันน่าตกเหมือนหลัก7ล้าน8ล้านมั้ง น่าจะไม่ได้ไป9ล้านเหมือนเมื่อกี้แล้ว ไอ้เมื่อกี้คือมัน peak กว่ามันมีจุด peak กว่าของมัน อ่ะเป็นหลัก7ล้าน7นะครับ ไม่เป็นไรอย่างน้อย ลุ้นเบิ้ลได้เรื่อยๆครับ7ล้าน7นี่ก็แรงอะนะกับการที่มันคี 100% น่ะติดเบิ้ล8ล้าน4เห็นไหมว่าความต่างระหว่างช่วงแรกที่มันเบิ้ลน่ะ กับตอนเนี้ยมัน damage ห่างกันเยอะมากนะครับจาก7ล้าน7เป็น8ล้าน4แล้วจาก8ล้าน4เป็น9ล้าน2ช่วงแรกเนี่ยจาก3ล้านแม่งเด้งมาเป็น3ล้าน9แสนเองอันนี้แม่งแบบเด้งไปไกลมากเห็นปะเป็น9ล้านเป็นอะไรอย่างนี้แล้วนะครับ ทำไมไม่หลบวะเมื่อกี้ อุตส่าห์บอกว่าโอกาสหลบเยอะแล้ว ตีไม่ตาย3รอบยังไม่หลบอีกเหรอมีซับหลบจาก UI เขียวก็มีเลยนะ เป็นอะไรกันวะเนี่ย ยังดียังไม่ตายดิไม่โดนไม้ตายใส่นะอันนี้ นั่นแหละฮะนี่ก็คือเทพแห่งความเร็วย้ำว่าอันนี้ขนาดผู้นำไม่เต็มที่นะครับผู้นำหัวผมเองเนี่ยนำไม่ได้ 200% นะแต่ว่า UI เขียวเนี่ยนำ 200% ให้กับไอตัวกระต่าย ดังนั้นถ้าเกิดว่า LR เจเลนฟ้าเข้ามาเนี่ย คุณใส่เจเลนฟ้าเป็นผู้นำ แล้วคุณก็ใส่ลูกทีมเป็นพวกแบบจักรวาล7ก็ได้ใส่เป็น Dyspo ก็ได้เอามาลิงก์กับท็อปโปอะไรก็ว่านไปบอกเลยครับบันเทิงบันเทิง เพราะขนาดเล่นแบบเฉยๆอย่างเงี้ยลิงก์ไม่ค่อยมีอ่ะ แม่งยังยิงไป7ล้าน9ล้านง่ายๆนะครับเข้า turn 8เอง มันยังไปได้มากกว่านี้เรื่อยๆนะครับมันไปไม่หยุดด้วยซ้ำไอตัว Dyspo เนี่ยมันไปเรื่อยๆเลย ดังนั้น เล่นในทีม 200% ทีมจิเลนมี support มีอะไรมีคู่ลิงก์มันจะโหดมากๆ ต่อให้เป็น 55% เนี่ยช่วงแรกอาจลำบากหน่อยที่ว่า damage เบาแต่หลังๆผมว่า 55% ลิงก์10 ทีม full นะครับในอนาคตเนี่ย น่าจะยิงไปหลัก10กว่าล้านสบายๆ10ล้านตีเบิ้ลได้2รอบติดอะไรอย่างเงี้ยลุ้นเอานะครับผมถือว่าเก่งมาก โอเคแล้วกันคลิปนี้ก็ต้องขอตัวจบลงตรงนี้แล้วกันนะครับใครมีความเห็นยังไงกับตัว Dyspo ตัวสีแดงตัวข้างตู้ UI เนี่ยคอมเมนต์บอกกันได้นะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ